สวัสดีครับพี่น้องผู้มีหัวใจรักในการเกษตรและวิถีพอเพียง ที่เคารพรักทุกท่านครับ หลังจากฝนเทลงมาช่วงวันที่หนึ่งที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา สวนกอบัวชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำพอสมควรครับ มื้อนี้ผมพ่อใหญ่วีดรากอนก็เลยเสียนำพาพี่น้องมาเชิญมาชม สวนกอบัวจักหน่อยครับก่อนสิปรับปรุงใหญ่ ในอีกบ่กี่มื้อนี้ครับเอาพาพี่น้องมาหาขางสวนฟังชันทิศตะวันออกครับ นี่ต้นผักหวานป่าครับพี่น้อง ปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะจนต้นเก่ามันตายแล้วนี่แตกแขนงขึ้นมา อ่าก็พ่อเบิ่งจักหน่อย อันนี้กล้วยหอมคาเวนดิชครับพี่น้องซื้อมานำ อ่าพี่น้องเพิ่นหาต้นเหลือต้นเดียวนี่ล่ะแซ่บแซ่บกล้วยหอมคาเวนดิชแต่มัน อ่าติดดอกออกผลขึ้นมาก็ได้ครับพี่น้อง อันนี้อยากโซ่พี่น้องจักหน่อยครับนี่โอ้ของคักเลยนี่ เป็นตะนายครับพี่น้องสุดยอดเลยทีเดียวขนุนทองประเสริฐครับพี่น้องปีนี้ดกเป็นดกครับพี่น้องดกเป็นดก โอ้ยอุญุไอหยะอยู่พี่น้องเอ้ยจะเป็นหลายครับปีนี้ อ่าเด็ดไปสุบจักน้อยเราได้ล่ะแต่ว่ายังท่านยังเหลืออยู่นี่ยังยังอยู่น้ำกันจักน้อยอยู่หน่วยก็เลยน้อยจักน้อย ปกติแล้วบอกขนุนเนี่ยถ้ามันเกิดหลายต้องย้อนออกต้องดึงออกเนาะพี่น้องเนาะ ให้หน่วยมันใหญ่ๆจักหน่อยอ่าผมก็ปล่อยไว้หลายอยู่ดอก <laughs> เอายางมาตั้งพี่เบิ้งบาทนี่ที่พามาเบิ้ง ต้น ผลใหม่อีกอันหนึ่งครับพี่น้องนี่สั่งมาจากทางนครพนมครับ ลิ้นจีจักรพรรดิครับพี่น้องลิ้นจีจักรพรรดิอืมหน่วยใหญ่ ถ้ามีผลออกมาหน่วยใหญ่นวลหนาครับพี่น้องแซ่บอร่อยครับ นี่คือลิ้นจีผมนำมาปลูกสองต้นครับ สวนกอบัวเนี่ยปลูกความหลากหลายครับพี่น้องปลูกทุกอย่างในสวนนี่ นะเพื่อปรับสภาพดินเพราะว่าดินผมเอาดินมาถม ดินมันไม่ค่อยดีก็ได้ปลูกทุกอย่างครับยังบ่ทันเป็นระเบียบปานใดอันนี้ต้นที่สองครับเนี่ยลิ้นจี่ต้นที่สองผมนำมาปลูกสองต้น สวนอยากหกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าผมปลูกสมปีครับพี่น้องปลูกสมปีปล่อยให้ขึ้นมาเลย อันนี้ก็ทองประเสริฐต้นที่ต้นที่สามครับเนี่ยผมปลูกไว้สามต้น อันนี้ต้นที่สามครับ ขยับมาอีกจักหน่อยทั้งด้านทิศเหนือนี่ อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นครับดกเป็นดกคือกันครับพี่น้องในช่วงมีนาเมษา แต่ว่าช่วงนี้ บิดเอาไป เด็ดเอาไปสู่พี่สู่น้องกินเบิดแล้วครับเนี่ยเหลียวอ่อนต้นเอ็นแก่นอยู่สองหน่วยสามหน่วยนี่ล่ะ <laughs> อ่าแซ่บเป็นตะนายเด้อพี่น้องเด้อมะม่วงขมิ้นไผบ่ทันได้กินก็ทันไผบ่ทันได้ปลูกก็ได้ อันนี้โครงการระยะยาวปีหน้าที่เข้าสู่การปลูกอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีครับพี่น้อง อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าศูนย์ผมสั่งมา ยี่สิบท่อนพันด้วยกัน เอามาปลูกลงหกหลุมครับเพื่อเป็นท่อนพันธุ์นำไปปลูกอยู่หน้าต่อไป ผ่านไปแบบมาเมื่อกี้เนี่ยบักนาวแป้นลำไผ่นะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็อ่าลูกเขาว่ามักพะนะว่าอยากกินก็เลยเอามาให้ปลูกไว้ครับทับทิมสีแดง ทับทิม สีแดงบ้านเฮาเอิ้นบักหยังบักพีล่าบ่ บักพีล่าหรือบักซีล่าครับอันเดียวกันนะครับเด้อ อืม อันนี้ก็อ้อยครับหลุมที่สองที่สามครับนี่อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ ปลูกเอาเป็นท่อนพันธุ์ต้นพันธุ์ซื่อๆดอกครับพี่น้องเพราะต้นยาวจักหน่อยก็สิปีหน้าก็จะตัดเป็นท่อนๆเอาไปปลูกพุละอยู่หน้าพุละอ่าจงไว้แปลงหนึ่งอยู่ อ่าก็สิเฮ็ด อ้อยคั้นน้ำอ่าขายจักหน่อยอย่าลืมอุดหนุนกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โครงการระยะยาวครับ อ้าวบาดนี้พาพี่พาน้องย้ายมาทางกลางสวนจักหน่อยครับพี่น้อง อันนี้มะนาวแป้นพิจิตรครับปลูกมาห้าหกปีครับพี่น้องปลูกใส่กระถางมังกรเด้ ปลูกใส่กระถางมังกร ช่วงหน้าแล้งบ่ปานไหนแต่ช่วงหน้าฝนนี่ดกเป็นดกครับพี่น้องอันนี้ก็ผักอีหุ่มบ้านเฮา มะรุม อันนี้ปลูกเพื่อเอาใบเป็นผักครับพี่น้องจิ้มแจ่วกินกับป่นอืม ขยับมาจากน้อยกลางสวนนะพี่น้องเด้อ อันนี้ไผ่ซางหม่นครับพี่น้อง ผมนำไผ่มาปลูกอยู่ในสวนนี่สองกอกอหนึ่งเป็นไผ่ซางหม่นปลูกใส่ลำครับนี่เป้าหมายปลูกใส่ลำ แต่ผู้เพิ่นเฮ็ดมาแล้วเพิ่นบอกว่านอก็แซ่บแซ่บปานว่าแต่บ่ทันลองอยู่ กล้วยน้ำว้านี่ผมปลูกไว้เต็มสวนเลยพี่น้องอันนี้หลายสายพันธุ์ แต่ก่อนนี่หลักๆคือเอ่อปากช่องห้าศูนย์ อ่า เพิ่นไหว้ไปแล้วล่ะปากช่องก็ได้ อันนี้กล้วยไข่ครับพี่น้องบ่ทันได้เป็นหวีจักเที่ยนี่ปลูกมาปีกว่าแล้ว อันนี้มะนาวแป้นอยู่ในเขตสวนผักสวนครัวผมผมปลูกไว้สามต้นสามกระถางครับพี่น้อง เป็นบ่อซีเมนต์แต่ไม่ปิดล่างเด้ปล่อยลงตามธรรมชาติเลย ใส่บ่อซีเมนต์เพื่อ เอ่อเพื่อที่ ตัดแต่งวัชพืชออกได้ง่ายนำออกได้ง่ายครับก็เลยใส่บ่อซีเมนต์ เอาอันนี้เป็นปลูกไว้พอเป็นพันธุ์ อันนี้การที่ขยายต่อไปครับหม่อนเชียงใหม่ห้าศูนย์ครับพี่น้อง ใบใหญ่ๆ อ่ามีซุ่มพี่น้องเพิ่นเลี้ยงม่อนเพิ่นมาขอใบไปอยู่ช่วงหนึ่ง อ่าจนชะงักการเจริญเติบโตทั่วไปสิบ่ให้เอาไปแล้วล่ะนะครับลูกหวานหวานครับพี่น้อง อ่าบางพันธุ์นี่มันสิเปรี้ยวอมหวานอันนี้หวานน้ำ อ่าอันนี้ก็มาเป็น ลำไยอีดอครับมีต้นเดียวอยู่ในสวนอยู่กลางสวนครับพี่น้อง นวลหน้าหนาอืมในหน่อยนวลหนากินแสบอยู่แต่ปีนี้บ่ทันได้เห็นดอกอยู่นี่ นะครับเอาขยับมาทางทิศตะวันตกครับพี่น้อง ทิศตะวันตกนี่ มะม่วงในสวนนี้เนี่ยผมปลูกไว้เป็นพระเอกเลยนะครับก็คือมะม่วงมหาชนกครับพี่น้อง ปีนี้ดกเป็นดกครับพี่น้อง อันนี้เอาไปเป็นบางส่วนหน่อยเด้เอาไปบ่มเป็นบางส่วนเดี๋ยวแจกพี่แจกน้องไป นะเห็นบนต้นมะครับพี่น้องสีแดงใจวายอยู่นั่น สิออกเป็นสีแก้มแดงๆสีชมพูอองตองเด้ถ้าเพิ่นไก่สีเฮิมไก่สีสุกแล้วก็ปิดไปเฮิมก็ปิดไปบ่มอยู่ในกล่องกระดาษอยู่ใน อยู่ในคูถังอยู่หยังก็ว่ากันไปไปกับพี่น้อง อืมอันนี้คือมะม่วงมหาชนกครับพี่น้อง หน่วยงามงาม อืมกินกะ ผู้มักกะว่าแซ่บแหละครับอืมผู้มักกะว่าโอ้ยคือฉิวจักหน่อยเพราะเพราะว่า เอกลักษณ์ของมะม่วงมหาชนกคือเพิ่นสิมีรส มีกลิ่นฉิวฉี่ย่างจักหน่อยครับนิดหนึ่งนะครับ อันนี้มะกรูดครับปลูกไว้ทุกมุมของสวนเรามะกรูดนี่มีสามสี่ต้น ปลูกใส่ใบ ใส่หน่วย อ้าวอันนี้ครับไผ่กอที่สองครับพี่น้องไผ่กิมซุง อันนี้ปลูกหวังกินนอครับพี่น้องใส่ลำกับพ่อใดอยู่ แต่ว่าลำไผ่กิมซุงนี่มันบ่ค่อยตรงครับพี่น้องคดๆงอๆจักหน่อย อ่าลำบ่ค่อยงามปานใดแต่ว่านอเพิ่นแซ่บเด้พี่น้อง นอแซ่บ เอาพาพี่น้องไหลมาทาง อ่ากำแพงหัวด้านทิศ ด้านทิศตะวันตกครับพี่น้องนี่ เห็นแบบๆน้อยๆเอาขึ้นเอามาปลูกลงใหม่ครับพี่น้องประมาณ ฝนที่แล้วนี่แหละคือขนุนเพชรดำรงครับพี่น้องกำลังโตวันโตคืน กำลังโตวันโตคืน อ้าวมีหน่อใหม่แล้วผักขี้เหล็กก็มีแล้วอยู่ในสวนนี่ อันหนึ่งต้องเตรียมไว้ครับประกอบการแกงหน่อไม้แกงผักขี้เหล็กคือหยังครับพี่น้องนี่ ย่านางครับพี่น้องย่านาง ผมปลูกไว้หลายจุดดอกอันนี้จุดไม้นี่ก็เลยอยากสู้พี่น้องซื่อๆอืม เอาบัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งตัวปัญหาที่ผมจะต้องรีบปรับปรุงอย่างเร่งด่วนเลย สวนผมไม่ค่อยเป็นระเบียบปานใดพี่น้องเพราะว่าไก่ ไก่ของพี่น้องเพื่อนบ้านนี่แหละ อ่าเข้ามาเชียร์มาขุดมาคุยโอ้เฮ็ดหยังไว้ก็บ่ค่อยเป็นระเบียบปานใด อ่าสิตุ้มใบไม้แห้งเฮ็ดปุ๋ยก็ไม่เชียร์ซะออกเบิดอืมเอาใบไม้มาตุ่มใส่โคนไผ่ก็ ไม่เชียร์ออกเบิดนะครับ ผมก็จะแก้ปัญหาโดยการ ให้ช่างมาก่ออิฐบล็อกขึ้นมา เฮ็ดกำแพงให้มันเรียบร้อยครับพี่น้องกำลังติดต่อสร้างอยู่ เพราะว่าผมใส่แต่เดิมเนี่ยผมใส่ อ่าตาข่ายไนลอน ตาข่ายไนลอน เฮ็ดไปเฮ็ดมา ก็บุกเข้ามาได้คือเก่ากับไก่เข้ามาแต่ละมื้อบ่แม่นน้อยครับพี่น้องบ่แม่นน้อย ก็ต้องฝ่าปรับปรุงเพื่อสร้างระบบให้มันสวยงามภายในสวน เอาพี่น้องเคยต้มไก่แซ่บๆนัวๆหรือต้มปลาต้มส้มปลาแซ่บๆเคยเอาใบนี้ไปใส่บ่ครับนี่ เอาพี่น้องลองเดารู้ใบหยังนี่ต้นหยังครับนี่ แซ่บแซ่บเลยครับพี่น้อง แต่ไผบ่ทันปลูกฟ้าวปลูกเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮาเอิ้นว่าใบบักสมม่วงต้นสมม่วง ภาษากลางเพิ่นว่าชะมวงชะมวงครับพี่น้องสมปุดลุดแซ่บแซ่บครับพี่น้อง เอาเฉดที่ส้นนี่ตะเกาหลีนี่เป็นเฉดของ กล้วย ปากช่องหาศูนย์ครับพี่น้อง อืมแต่ว่ามันหึมน้ำมันตายไพร่ผมก็เลยโละถิ่มเบิด อันนี้เอามาปลูกใหม่วังฝนที่แล้วนี่ มีกำผาหน่วยหนึ่งงามงามหน่วยใหญ่เป็นตะนายครับ มะม่วง อาร์ ทู อี ทู ติดผลปีแรก รูปทรงของหน่วยเคลื่อนกับแอปเปิลนั่นล่ะอืมเขาเรียกว่าแสบเด้เห็นมาปลูกไว้ต้นหนึ่งนี่ใกล้ใกล้ต้นครับนี่อันนี้คือมหาชนกมันล่มผมเลยตัดถิ่ม อ้าวแตกนอกขึ้นมาใหม่ อ่าจะสิเป็นยังไงเดี๋ยวมาอยู่ใกล้กันหมด อันนี้ก็คือมะม่วงมหาชนกกับปลาคาครับพี่น้อง ตั้งแต่เดิมก็เป็นปลากล้วยที่ผมว่าไว้นั่นแหละผมตัดออกสางออกแล้ว บ่ทันเป็นระเบียบปานใดครับพี่น้องอยากหกจักน้อย นี่ล่ะหลังจากที่ผมเฮ็ดรั้วคอนกรีตเรียบร้อยแล้วนี่ก็สะสางจัดระบบนะครับ ตอนตอนนี้ก็ระบบ จัดระบบไปก็แค่ต้นต้นไม้ผลที่ปลูกติดริมหัวจักหน่อยครับพี่น้องบ่ได้ปลูกกลางสวนเด้ ปลูกห่างจากหัวประมาณ ห้าสี่ห้าเมตรครับเพื่อบ่ให้ไปคลุมพื้นที่ของพี่น้องข้างเคียง อันนี้คือมะม่วงปลูกไว้เจ็ดแปดต้นครับ อันนี้คือเขตผักสวนครัวของผมครับนี่ ผักสวนครัว ก็เอา ลวดตาข่ายมากันไว้จักไม่อ้อมไว้เพื่อกันไก่กับไก่เข้ามาก็จะบ่ได้เข้าไป อยู่ในหันก็ปลูกสารพัดแหละครับบักนาวสามต้น นอกจากนั้นก็ปลูกผักก็บ่ว่าจะเป็นคะน้า โหระพาหอมแบง อันนี้ก็ ที่เรียกก็เป็นสระน้อยๆปลูกผักกระแยงครับพี่น้อง เอาครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งสวนก่อนที่สิปรับปรุงใหญ่เอาขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อที่มาติดตามขอบคุณหลายที่กดติดตามครับผมสวัสดีครับ